ค่อยๆเดิน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย น่าจะขายได้หลายตังค์นะเนี่ย
มีขวดเบียร์ด้วยพี่
เออเก็บไปเลยเก็บไปเลย ไป
พี่ออสกระเป๋าใครตกอยู่นั่นนะพี่
ไปดูดิ โห
พี่ออส ทองกับเงินเยอะแยะไปหมดเลยอะแบบนี้เราเอาทองไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้ได้สบายเลยสิพี่
ไม่ได้หรอกดาว มันไม่ใช่ของเรา ถ้าเราเอาทองไปขายเอาเงินไปใช้ เราก็ไม่ต่างจากโจรที่ขโมยของหรอกนะ พี่ว่า บางทีเจ้าของกระเป๋าเนี่ยเขาอาจจะกำลังตามหากระเป๋าใบนี้อยู่ก็ได้
แต่เราเป็นคนเจอกระเป๋าใบนี้นะพี่เราเก็บไว้เองก็ได้นี่ ไม่เห็นมีใครรู้เลย ไปพี่โอ๊ตเอาไปขายกัน
มันไม่ใช่ของเราอะดาว บางที เงินกับทองในกระเป๋าเนี่ย อาจจะมีความสำคัญกับเจ้าของเขาก็ได้ใจเขาใจเรานะดาว ถ้าเราทำของหายเราก็อยากได้คืน ถึงเราจะเป็นแค่คนเก็บขยะเป็นแค่คนเก็บของเก่าแต่เราก็มีศักดิ์ศรี ถ้าเราต้องมีเงินแต่ไร้ศักดิ์ศรี พี่ขออยู่แบบนี้ดีกว่า พี่ว่า เราเอากระเป๋าไปส่งคืนให้ตำรวจเถอะ
ก็ได้
นี่ไงดาว ป้อมตำรวจอยู่นี่ ไปเถอะไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ คือ เราสองคนผัวเมียเดินเก็บของเก่าอยู่ครับแล้วก็เจอกระเป๋าใบนี้ตกอยู่ ข้างในมีเงินแล้วก็มีทองเยอะเลยครับ เราสองคนก็เลยเอามาส่งให้ตำรวจจะได้ตามหาเจ้าของนะครับ
อืม แล้วเจอกระเป๋านี้ที่ไหนคะ
แถวตลาดฟ้าห้ามครับ
ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงกระเป๋าใบนี้ทางเราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่ามีคนมาแจ้งความว่ากระเป๋าหาย เราจะได้เอาคืนให้เจ้าของกระเป๋าค่ะ
ขอบคุณครับคุณตำรวจ
แล้วพวกคุณสองคนพักอยู่ที่ไหนเหรอคะ เผื่อว่าเจ้าของกระเป๋าใบนี้อาจมีรางวัลให้พวกคุณสองคนค่ะ
เราสองคนไม่มีบ้านอยู่แล้วค่ะ เราอยู่กันที่ใต้สะพานแม่น้ำปิงค่ะ
คุณสองคนเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ เงินนี่ฉันให้เป็นรางวัลตอบแทนในการทำความดีค่ะ รับไว้นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณตำรวจ
ขอบคุณนะครับคุณตำรวจ
ค่ะ
นี่
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส มันเสียแล้วอ่ะ
ได้ราคาไหมเนี่ยพี่
ได้ดิ เหล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย
รอบนี้ได้ขวดเยอะอยู่นะ
แต่ขวดแก้วอ่ะเราได้ไม่เยอะ
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้หาใหม่
ต้องเป็นสองคนนั้นแน่ๆเลย คุณสองคนผัวเมียคือคนที่เอากระเป๋าไปส่งคืนให้ตำรวจเมื่อหลายวันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กระเป๋าใบนี้ ที่คุณไปส่งให้ตำรวจคือกระเป๋าของฉันเองค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณสองคนมากเลยนะคะ ที่นำกระเป๋าใบนี้ไปส่งให้ตำรวจ คุณสองคนเป็นคนดีมากเลยนะคะ คุณสองคนพักอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ เราสองคนมีอาชีพเก็บขยะ เก็บของเก่าไปขาย เราไม่มีบ้านอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยต้องอาศัยใต้สะพานเป็นที่อยู่ที่กินนะคะ
คุณสองคนรู้ไหมคะ ว่าเอกสารสำคัญที่อยู่ในกระเป๋านี้ มันมีมูลค่ามากกว่าเงินทองที่อยู่ในกระเป๋าซะอีกนะคะ คุณสองคนเป็นคนดี เป็นคนมีน้ำใจ ที่ช่วยเก็บกระเป๋าใบนี้ไปส่งให้ตำรวจ ฉันไม่รู้จะตอบแทนพวกคุณสองคนยังไงดีเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พวกเราทำไปเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอยู่แล้วครับ เราคิดว่ามันไม่ใช่ของเราอ่ะเราก็เลย เอาไปส่งให้ตำรวจตามหาเจ้าของดีกว่า
ทั้งๆที่คุณสองคน ก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไร ถ้าคุณสองคนจะเก็บกระเป๋าใบนี้ไว้ เอาเงินไปใช้แล้วก็เอาทองไปขาย ก็คงไม่มีใครรู้ แต่คุณสองคนก็ไม่ทำ
เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ คือถ้าเราทำแบบนั้นก็ไม่ต่างกับโจรหรอกครับ
คุณสองคนเป็นคนดีมากเลยนะคะ ฉันชื่นชมและนับถือน้ำใจคุณสองคนมากๆเลยค่ะ ถ้างั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันอยากจะตอบแทนความดีของพวกคุณสองคน ฉันมีบ้านเก่าๆอยู่หลังนึง ฉันอยากให้คุณสองคนไปพักอยู่ที่บ้านหลังนั้น คุณสองคนจะได้มีที่อยู่ มีที่ทำมาหากินไงคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถ้างั้นเราไปกันเลยไหมคะ รถฉันจอดอยู่ด้านโน้นนะคะ ไปค่ะ ให้ฉันช่วยไหมคะมาเดี๋ยวฉันช่วย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วย
อันนี้มันหนักค่ะเดี๋ยว
ทางนี้ บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้วล่ะค่ะ บ้านอาจจะดูเก่าไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณสองคนทำความสะอาดอีกนิดนึง ก็น่าจะอยู่สบายเลยล่ะค่ะ แถมพื้นที่ก็กว้างขวาง คุณสองคนจะได้มีที่เก็บของเก่า เก็บขยะอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เมตตาเราสองคนผัวเมีย
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณสองคน บ้านหลังนี้ฉันยกให้คุณสองคนนะคะ ถือว่าเป็นรางวัลของการทำความดีไงคะ เงินนี้คุณสองคนเก็บไว้ทำทุนนะคะ รับไว้เถอะค่ะ ต่อจากนี้ชีวิตคุณสองคนก็จะดีขึ้น คุณสองคนจะได้มีบ้านอยู่ มีที่ทำมาหากิน จะได้มีเงินไว้ทำทุน ทั้งหมดนี้ เป็นเพราะความดีของคุณสองคนนะคะ รับไปเถอะค่ะ รับไว้นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไว้ฉันจะแวะมาหาพวกคุณสองคนใหม่นะคะ คุณสองคนขาดเหลืออะไรก็บอกฉันได้นะคะ ฉันยินดีช่วย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมากเลยค่ะ ต่อจากนี้ขอให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
รักษาความดี ทำความดีต่อไปนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ดาว พี่จะเอาเงินนี้ไปซื้อซาเล้ง เอาไว้เก็บขยะเก็บของเก่าขาย ดาวจะได้ไม่ลำบากเดินเก็บขยะเก็บของเก่าไง ความดีที่เราทำ กรรมดีที่เราสร้าง คือพลังแห่งชีวิต คิดดี ทำดี พลังแห่งความดี จะดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ และคนดีๆ เข้ามาหาเราเสมอ